สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิว keycap อีกแล้วนะครับ keycap ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น keycap น้ำผึ้งนะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะอ่ะก็จะมาแกะกันเลย ก็เขาไม่ได้เรียงมาให้อีกตามเคยนะผมว่า อ่ะไม่ได้เรียงมาให้เดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งเรียงกันอีกทีนะ เขาก็ไม่ได้เรียงมาให้นะครับเขาก็จะใส่ถุงแบบนี้มาให้เราเราก็จะต้องมานั่งเรียงกันอีกทีนึงนะครับซึ่งจะต้องเสียเวลาอีกสักนิดนึงนะก็สำหรับ keycap ตัวนี้นะครับจะเป็นโปรไฟล์แบบ เอ็กซ์ ดี เอ นะครับโปรไฟล์แบบ เอ็กซ์ ดี เอ เนี่ยมันก็จะเป็นโปรไฟล์แบบแบนๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูวัสดุนิดหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนอีกแล้วนะครับ เป็นภาษาอังกฤษล้วนอีกแล้วมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตัวนะ ตัวเหลืองๆเนี่ยเขาก็อาจจะให้เรามาเปลี่ยนแทนบางปุ่มที่เราอยากจะแบบมีลูกเล่นอะไรเงี้ย สีเหลืองๆครับนี่ครับ B ก็จะเป็นแบบแนว น้ำผึ้งเป็นแบบผึ้งผึ้งอะไรเงี้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะใส่เป็นสีขาวทั้งหมดก่อนแล้วกัน ก็อาจจะเก็บสีเหลืองไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งทีหลังแล้วกันสีเหลืองเนี่ย เราจะได้แยกแบบง่ายๆนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน keycap อันนี้นะครับใส่ในตัวคีย์บอร์ด ajazz k870t ของผมนะอ่านี่ครับมีลายอย่างนี้ด้วยนี่ อันนี้มันลายอะไร มันไม่เหมือนผึ้งเลยนะตัวเนี้ยตัวอะไรไม่รู้ เราต้องมาหงายก่อนนะเดี๋ยวผมก็อาจจะใช้สูตรเดิมนะเราเจอตัวไหนเราก็จะจับเปลี่ยนไปเลยนะมันจะได้ง่าย อย่างในคลิปที่แล้วที่ผมทำนะ อันนี้ก็คืออ่ามิวนมนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น keycap ไว้แบบไว้เปลี่ยนเป็นลูกเล่นบางปุ่มนะอันนี้เราแยกไว้ก่อนเราก็ทำการหงายให้หมดก่อนนะนี่ครับดูนี่แต่ละตัวเดี๋ยวผมจะหงายสีเหลืองทุกตัวให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไว้ท้ายคลิปให้ผมเปลี่ยน keycap พวกนี้เสร็จก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดสีเหลืองให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันมีตัวอะไรมีลูกเล่นแบบไหนนะนี่ครับประมาณเนี้ย ก็น่ารักดีนะ เนี่ยครับโปรไฟล์ เอ็กซ์ ดี เอ เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆมองตรงนี้เนี่ยมันจะดูเหมือนมันจะค่อนข้างเท่ากันหมดเลยเนี่ยแบบแต่ละตัวเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะนี่ครับ อ่ะผมหยิบมาให้ดูเป็นบางตัวนะเนี่ยครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ อ่ะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยมันจะแบบ มันจะเสมอกันอะมันจะ มันจะค่อนข้างเสมอกันนะแต่ถ้าเกิดเป็นโปรไฟล์แบบตัวก่อนของผมที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นแบบจะเป็นเว้าๆเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าแต่ละโปรไฟล์เนี่ยมันเป็นแนวประมาณไหนนะแต่ของผมในคลิปนี้เนี่ยมันเป็น เอ็กซ์ ดี เอ โปรไฟล์นะผมก็อยากลองซื้อมาใช้ดูนะครับว่าไอโปรไฟล์แบบนี้เนี่ยมันพิมพ์แล้วมันจะเป็นประมาณไหนนะ แต่ผมว่ามันค่อนข้างสวยนะ แล้วก็ตัว keycap เนี่ยเวลาวางลงไปในคีย์บอร์ดของเราเนี่ย มันจะดูใหญ่ๆอ่ะ มันดูชิดๆกันอ่ะ ผมว่ามันน่าจะสวยกว่านะ อ่า แต่ผมบอกก่อนนะว่า keycap ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ไฟทะลุนะ อ่า ถ้าเกิดใครอยากได้แบบไฟทะลุเนี่ยก็คงต้องมองข้ามอันนี้ไปนะ แต่ผมอาจจะเบื่อไฟไปแล้ว ผมมีหลายตัวที่เป็นไฟทะลุแล้ว ผมเบื่อแล้ว แล้วก็อยากจะลองเปลี่ยนแบบดูบ้างนะ ก็เลยลองเลือกอันนี้มาลองใช้ดูนะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยน keycap กันแล้วกันนะ อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ อ่า น่ารักอยู่ แล้วก็ผมมีกล่องอันนี้ไว้ใส่ keycap ตัวเก่า มาไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็คีย์บอร์ดมา นี่ครับ คีย์บอร์ดตัวเดิมนี่แหละ มีอยู่ตัวเดียว ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเจอตัวไหนเนี่ย เราหยิบตัวไหนขึ้นมาเนี่ย เราก็จะวางตัวนั้นไปเลยนะ มันจะได้ง่ายนะ ผมว่ามันน่าจะเร็วที่สุด ก็ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย ผมก็ได้เปลี่ยน keycap เป็น pudding ไปแล้วใช่ไหมนี่ครับ keycap pudding มันก็สวยงามนะ มันก็สวยสวยเลยอะ่ะ สวยเลยผมว่า แต่ผมก็เบื่อง่ายนะ มันก็เลยอาจจะลองตัวนู้นตัวนี้มาเปลี่ยน อ่ะ แล้วก็มี keycap ตัวนี้ที่ผมซื้อมาลองเล่นดูนะ มันจะเป็น keycap แบบใสๆอย่างเดียวนะ มันจะไม่มีตัวอะไรบอกเลย เราก็อาจจะมาใส่ตรงแบบเป็นตัวลูกศรตัว insert delete อะไรเงี้ยที่เราพอรู้อยู่แล้วว่ามันคือตัวอะไรเนี่ย เราก็เอา keycap ใสๆเนี่ยมาใส่ได้เงี้ย ผมก็มี keycap ใสเต็มเลย เดี๋ยวผมจะถอด keycap ตัวนี้ออกนะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนกันเลย U อ่าเนี่ยครับ อันนี้ก็เสร็จไปประมาณหนึ่งนะครับ อ่า เพื่อนๆลองสังเกตดูครับว่าความแตกต่างเนี่ยจากไอ้ปุ่มที่ผมเปลี่ยนเนี่ยกับปุ่ม keycap pudding เนี่ย อ่า เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ อ่า แล้วก็ keycap ตัวใหม่เนี่ย เอ็กซ์ ดี เอ เนี่ยผมว่าค่อนข้างสวยงามเลยนะ สวยเลยอะ แต่เปิดไฟเนี่ยมันก็อาจจะมองไม่เห็นหรอก เพราะว่ามันไม่ได้ไฟทะลุ มันน่าจะเป็นแบบไฟ รอบๆตามเส้นตามช่องตามอะไรเงี้ย มันน่าจะมีไฟออกนั่นแหละ แต่คือมันแค่ไม่ทะลุขึ้นมาบนคีย์แคปแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนทั้งหมดนี้เลยนะ มา เรียบร้อยครับสำหรับคีย์บอร์ด <laughs> เป็นไง แล้วก็จะมีปุ่มพิเศษสีเหลืองๆที่ผมบอกนะ อ่า เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูแล้วกัน อ่ะ เคลียร์พื้นที่ก่อน ก็จะมีปุ่มเหลือเพราะว่าคีย์บอร์ดของผมเนี่ยมันเป็นแค่ TKL ใช่ไหม มันจะไม่มีปุ่มพวกปุ่มตัวเลข เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่กับปุ่มตัวเลขที่เหลือของผมนะ ผมก็จะมีคีย์บอร์ดตัวเล็ก อันนี้ก็จะเป็นแค่ numpad อย่างเดียว อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยแล้วกัน ก็ง่ายๆมา ก็จะเป็นตัวเลขก่อนแล้วกัน อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ลองเปลี่ยนไปให้หมด ก็สำหรับไอตัวคีย์บอร์ด numpad ของผมตัวนี้มันก็มีปุ่มที่เสริมขึ้นมานะ มันอาจจะไม่มีคีย์แคปเพียงพอสำหรับตัวพวกนี้นะ เราอาจจะต้องหาตัวอื่นทดแทนนะ แต่ก็ต้องหาตัวทดแทนที่เราจะจำได้นะว่าไอตัวพวกนี้เนี่ยมันคือตัวอะไรนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนทดแทนดีนะ อ่า มันเหลืออยู่แค่นี้ใช่ไหม แล้วมันก็ยังมีสีเหลืองที่เขาแถมเพิ่มมาให้ เดี๋ยวผมอาจจะใส่อะไรแทนในตัวนี้พวกนี้ดี ที่เราจะได้รู้นะว่ามันคือ อี เอส ซี แล้วก็แท็บ แล้วก็ตัวลบนะ อันนี้เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัว คีย์แคป ที่เหลือนะ สีเหลือง อ่า ว่าเขายังมีอะไรให้เราอีก อืม เผื่อเราอยากจะมาลองเปลี่ยนเล่นนะ คือจริงๆเนี่ยผมจะเอาไอ้พวกสีเหลืองเนี่ยหรือจะตัวสีขาวหรือจะตัวอะไรเนี่ยมาใส่ก็ได้นะ ไอ้ตัวที่มันยังเหลือเนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะ มันยังไม่ได้เปลี่ยนไอ้ตัว keycap สามตัวนี้เนี่ย แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยผมก็อาจจะไม่รู้นะว่ามันคือตัวอะไรใช่ไหมเพราะว่าไอ้พวกนี้ผมไม่ได้ใช้บ่อยๆเนี่ยนานๆทีเนี่ยอาจจะกลับมาใช้เนี่ย เราอาจจะลืมไปได้ว่ามันคือตัวอะไรนะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยสมมุติเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะลืม เดี๋ยวเราค่อยมาทำความเข้าใจกับมัน เดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนไปก่อนนะ เพื่อความสวยงามของมันนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยว่าเรามาดูตัวสีเหลืองที่ยังเหลือนะ มีตัวอะไรบ้าง อ่ะ ก็ไอตัวที่เหลือเนี่ยเขาก็จะไว้แบบ เออ เผื่อบางทีเนี่ยเราอยากจะแต่งตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้อะไรเงี้ย สีเหลืองๆเนี่ยเราอยากจะทำให้มันสวยงามเนี่ย เราจะทำยังไงใช่ไหมอ่ะ เราลองมาดู อ่ะ ประมาณนี้ก่อน เราจะทำยังไงกับมันดี สีเหลืองเนี่ยครับ เราจะมาใส่ตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะเอาสีเหลืองเนี่ยมาใส่ตรงลูกศรก็ได้นะครับ มันจะมีลูกศรมาให้ อ่า แล้วก็พวกลูกเล่นต่างๆเนี่ยเราอยากจะใส่อะไร อ่า นี่ครับ อี เอส ซี มีเห็นไหมอ่า แล้วก็เอา อี เอส ซี เนี่ยมาใส่นี่ไปเลย อ่า หรือผมอาจจะเอา อี เอส ซี สีเหลืองเนี่ยใส่ตัวนู้นนะ แล้วก็เอา อี เอส ซี สีขาวใส่อันนี้นะ อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงว่าเราจะเอายังไง อ่ะ เดี๋ยวผมเอาสีเหลืองใส่นี้ก่อนแล้วกัน อ่า นี่เป็นไง แล้วก็เดี๋ยวเหลือตัวแท็บกับตัวตัวลบนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะใส่อะไรแทนมันไปได้มั่ง ผมว่าผมใส่ไอตัวพวกนี้ไปเลยดีกว่า อ่ะ ถอดออกไปเลย ไหนๆก็ไหนๆละ อ่ะ ถอดไปเลย อย่างนี้ อ่า แล้วก็ผมจะใส่เป็นไอตัว ตัวนี้แล้วกัน น่ารักดีนะ นี่ครับ นี่ มันโฟกัสไหม นี่ครับ ตัวนี้ น่ารักมาก เราก็ใส่ไปเลย อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจะเอาเป็น อ่า ตัวนี้แล้วกันนี่ครับ อ่า ใส่ไปเลย อ่า เห็นไหม นี่ครับ มันก็คือ keycap ที่เป็นแบบโปรไฟล์ เอ็กซ์ ดี เอ นะ มันก็จะแบบแบนๆนะครับ หน้าตัดมันก็จะแบนๆ นี่ครับ มัน มันไม่เหมือนกับโปรไฟล์อื่น โปรไฟล์อื่นเนี่ย keycap เนี่ย มันจะค่อนข้างสูงกว่ากันเนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ อ่า เห็นไหม มันจะสูงกว่ากันเยอะ ก็อยู่ที่ว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะว่าแต่ละคนชอบประมาณไหน คือจริงๆของพวกนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องลองนั่นแหละ เราถึงจะรู้ เพราะว่าไม่ลองเราก็ไม่รู้นะว่าเราอ่ะจะชอบแบบไหนนั่นเองนะ อ่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วประมาณนี้ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมาลองเปลี่ยนเป็นอ่ะลูกศรไปเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆเราเปลี่ยนไปเลย อ่า คือจริงๆเนี่ยแต่ละปุ่มเนี่ยถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมาใส่เป็นแบบ เป็นแบบให้มันถูกตัวมันเลยก็ได้นะ เราอาจจะเอาตัวพวกนี้มาวางไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าอย่างตัวลูกศรเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะว่าไอ้ลูกศรเนี่ยมันคือทิศทางไหนนั่นเองนะ หรือไม่ถ้าเกิดตรงนี้เรารู้แล้วแหละว่ามันเป็น print screen เนี่ย เราก็ ใส่อะไรเราก็ใส่ไปอย่างเงี้ย เราจะใส่อะไรเราก็ใส่ใช่ปะล่ะ แต่ถ้าเกิดบางตัวอย่างพวกเนี้ยเราไม่รู้ไงว่ามันแต่ละตัวเนี่ยมันคืออะไร มันอาจจะต้องมีเนี่ยพวกเนี้ยคอยบอกว่ามันคือตัวอะไร แต่สำหรับบางคนเนี่ยที่พิมพ์สัมผัสเป็นเนี่ยหรือพิมพ์เก่งๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องใส่เป็นแบบตัวหนังสือไปเลยก็ได้นะ เขาอาจจะไม่ใส่เป็นตัวหนังสือเลย ก็มีเยอะแยะนะ ผมเห็นหลายคนนะ ที่เขาไม่ใส่ตัวหนังสือเลย อาจจะใส่เป็นแบบรูปร่างเป็นรูปตัวนู้นตัวการ์ตูนอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป อ่ะอย่างเงี้ยเขาก็มี Caps Lock ให้อีก ให้เราได้เปลี่ยน อ่า แล้วก็ลองเปลี่ยนดูถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยน แล้วก็มีปุ่ม Shift จริงๆเนี่ย Shift เนี่ยของคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็มีหลายขนาดนะ แล้วแต่ขนาดของแต่ละคีย์บอร์ดเนี่ยเขาก็มีมาให้หลายขนาด ให้เพื่อนๆได้เปลี่ยนกันแบบ อ่า เผื่อบางคนใช้ขนาดไหนนะ อ่า แล้วก็ปุ่มพวกนี้นี่ครับ ก็มีที่เป็นปุ่มแบบปุ่มตรงเนี้ยแต่เป็นไซส์ไซส์หนึ่งต่อหนึ่งอะไซส์อะไรผมเรียกไม่ถูกผมลืมไปแล้วที่เขาเรียกกันมันจะเป็นมีมีขนาดของมันนะ จะเป็นไซส์แบบตัวเท่าพวกเนี้ยนี่ครับ อ่า ซึ่งของคีย์บอร์ดผมเนี่ยมันจะเป็นปุ่มที่ใหญ่กว่าตัวพวกนี้นะเนี่ยครับตัวพวกปุ่ม Alt ปุ่ม Control เมนูฟังก์ชันเนี่ยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่เขาจะไว้กันประมาณตรงนี้นี่อ่าแล้วเราก็เปลี่ยนไปนี่ครับ เปลี่ยนได้อ่าเดี๋ยวผมเอานี้ออกให้หมดก่อน จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนั่นแหละเพราะว่าผมอาจจะให้มันเป็นสีขาวทั้งหมด เดี๋ยวไม่แน่หรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองในบางอารมณ์นะ <laughs> ก็แล้วแต่อารมณ์เดี๋ยวว่างๆก็ลองมานั่งเปลี่ยนเล่นอีกทีนึงแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะมาเปลี่ยน keycap ให้เพื่อนๆดูนะว่า keycap นี้เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนแล้วกันนะ ก็ค่อนข้างสวยงามทีเดียวเลย <laughs> อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้เพื่อนๆดูแล้วกัน ซึ่งไฟเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องคาดหวังกับมันเยอะนะ เพราะว่าไฟมันไม่ได้ทะลุ แต่คือไฟเนี่ยมันอาจจะออกมาจากตามร่องตามรูตามอะไรต่างๆ ตรงเนี้ยมันอาจจะมี แต่เราจะมาลองดูว่าไฟเนี่ยมันจะได้ประมาณไหนแล้วกันนะ แต่เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องคาดหวังกับแสงสีของมันนะ ถ้าเกิดเราใช้ keycap ตัวนี้แล้วเนี่ย เราก็ลืมพวกแสงสี RGB ไปได้เลย <laughs> เพราะว่าผมก็เริ่มเฉยๆกับพวกไฟแล้วนะ จริงๆไฟผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเสียบไฟแล้วกัน เดี๋ยวเราเบาแสงก่อนอ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ เปลี่ยนสีหน่อย อ่า สีขาว เดี๋ยวเราลองดูมีสีเหลืองไหม <laughs> นี่ครับ สีเหลือง ให้มันเข้ากับสีของ keycap นี้หน่อย อ่า หรือจะลองเปลี่ยน <laughs> นี่ครับก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าไอ้ไฟ RGB เนี่ยไม่ต้องไปคาดหวังกับมัน เพราะว่ามันไม่ได้ทะลุขึ้นมา แล้วตัว keycap เนี่ยมันค่อนข้างทึบนะ แสงไฟเนี่ยมันก็จะได้แค่ตามรูตามอะไรแค่นั้นเองนะ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาเปลี่ยน keycap ให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า keycap ตัวนี้เนี่ยมันเป็นประมาณไหนนะสำหรับโปรไฟล์ เอ็กซ์ ดี เอ นะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับโปรไฟล์นี้นะผมก็ไม่คุ้นเคยหรอกเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยลองเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์นี้นั่นแหละมันก็จะดูแบบแบนๆเรียบร้อยเรียบร้อยดีนะอ่ะในคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีอะไรมาแนะนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ในคลิปต่อไปจะมีอะไรมาแนะนำฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ